คุณพ่อกับคุณแม่มีโรคความดันสูง อายุ อายุแปดสิบเจ็ดกับแปดสิบหกค่ะ
คุณพ่อกับคุณแม่เป็น
ทีนี้สอบถามว่าตอนนี้ก็คือยังรับประทานเนื้อสัตว์อยู่ ทีนี้เราจะมีปรับ คือจะค่อยๆปรับยังไงดีบ้างเพื่อตอนนี้มีรับประทานยาของที่จากโรงพยาบาลอยู่นะคะ ก็เลยอยากสอบถามว่าจะจะเริ่มปรับยังไงดี
คุณกอบคุณถามคำถามเลยค่ะ เปิดไมค์ได้ยังคะ กดอันมิวนะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สอบถามนิดนึงพอดีคุณพ่อกับคุณแม่มีโรคความดันสูง อายุ อายุแปดสิบเจ็ดกับแปดสิบหกค่ะ
คุณพ่อกับคุณแม่เป็น
ทีนี้สอบถามว่าตอนนี้ก็คือยังรับประทานเนื้อสัตว์อยู่ ทีนี้เราจะมีปรับ คือจะค่อยๆปรับยังไงดีบ้างเพื่อตอนนี้มีรับประทานยาของที่จากโรงพยาบาลอยู่นะคะ ก็เลยอยากสอบถามว่าจะจะเริ่มปรับยังไงดี
ค่ะ มีพี่น้องจิตอาสาท่านใดพอจะช่วยตอบคำถามให้กับทางกอบคุณกอบคุณได้บ้างคะ คุณพ่อกับคุณแม่ของคุณกอบคุณเนี่ยค่ะ ท่านเป็นโรคความดันโลหิตสูง แล้วตอนนี้ก็รับประทานยาของที่โรงพยาบาลอยู่นะคะ แล้วก็ได้พยายามที่จะปรับลดเนื้อสัตว์แต่ก็ยังทานอยู่นะคะ ท่านจะสามารถปรับปรุงอะไรได้อีกนะคะ ตอนนี้มีพี่ต้อมยกมือค่ะ ขอเรียนเชิญพี่ต้อมค่ะ
ค่ะขอโอกาสนะคะ ค่ะคุณขอบคุณคะคุณพ่อคุณแม่เป็นความดันโลหิตสูงมานานหรือยังคะ
เอ่อเป็นมาสิบ สิบปีขึ้นสิบปีขึ้นนะคะสิบกว่าปี
สิบปีขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็ท่านได้เอ่อคุณขอบคุณมาศึกษาศาสตร์แพทย์วิถีธรรมนานหรือยังคะ
เอ่อประมาณเอ่อฟังอาจารย์หมอเขียวมาประมาณหนึ่งหนึ่งปีค่ะแต่ว่า
ประมาณหนึ่งปี
ค่ะตอนนี้ก็จะมาเข้าเอ่อค่ายสุขภาพออนไลน์ค่ะ
อ๋อค่ะยังยังไม่ได้เริ่มเข้าค่ายเพิ่งจะเริ่มเข้าค่ายใช่ไหมคะ
ก็แต่แต่ตอนนี้ตอนนี้เริ่ม ค่ะเริ่มเข้าค่ายเดือนเดือนกันยา
ค่ะ
ค่ะเดือนกันยาที่ผ่าน
แล้วแล้ว อ๋อค่ะ
ค่ายค่ายสุขภาพ
เพิ่งเพิ่งเริ่มเข้าค่ายเดือนกันยาตุลาพฤศจิกานี่ก็สามเดือนแล้วเนาะเข้าต่อเนื่องมาใช่ไหมคะ
เออ ค่ะ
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 โดยโดยส่วนตัวแล้วคุณกอบคุณได้มีโอกาสนำยาเก้าเม็ดโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารไปใช้บ้างไหมคะ
เอ่อของส่วนของตัวเองเนี่ยก็คือว่าเดือนเดือนตุลาเนี่ยก็คือว่ามีตั้งศีลก็คือว่า เอ่อ ลด ลดกินเนื้อสัตว์ นะคะลดกินเนื้อสัตว์ก็คือ แล้วก็คือปกติจะทานสามมื้อก็จะเหลือแค่สองมื้อ ค่ะ ในในส่วนของตัวเองแล้วก็ของตัวเองก็คือจะมีเอ่อใช้สมุนไพร
โอ้ค่ะ
ใบ ใบย่านางนะคะแล้วก็จะมีใช้ที่บ้านจะมีปลูกไว้เอง แล้วก็จะมีใช้สมุนไพร
โอ้ที่บ้านมี
ของของตัวเองเนี่ยก็คือจะมีใช้สมุนไพรภายในในตัวเองอะไรอยู่แล้วค่ะก็คือปกติจะจะใช้ได้อยู่แล้วจะทำอยู่
โอ้ต้อง ค่ะต้องอนุโมทนากับคุณกอบคุณด้วยนะคะที่ภาคเพียรปฏิบัติมาได้ได้เรียกว่ารวดเร็วเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ที่บอกว่ารวดเร็วก็คือว่ามีการใช้สมุนไพรในตัวด้วยก็หลายคนหลายคนมาแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยกล้าใช้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอจะพอจะเห็นประสิทธิภาพของยาเก้าเม็ดแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างโดยส่วนตัวเองอะค่ะ
เอ่อโดยส่วนตัวเองก็คือมั่นมั่นใจค่ะมั่นใจคือ
อืม
เอ่อ คือมั่นใจว่าสามารถจะแก้ปัญหาได้อะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะแล้วมีโรคประจำตัวไหมคะของคุณกอบคุณเป็นความดันโลหิตสูงเหมือนคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ
ไม่ไม่มีไม่มีโรคประจำตัวแต่จะมีปัญหาเรื่อง
อ๋อ
จอจอประสาทเออวุ้นวุ้นในตาเสื่อมวุ้นวุ้นในตาเสื่อมนะคะก็คือ มีมันจะแบบว่ามี มีหยากไย่เขาเรียกว่าหยากไย่ในสายตาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมี เอ่อ ตัว สายฟ้าแลบอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็คืออันนี้เราก็จะใช้ ใช้น้ำปัสสาวะหยอดตา หยอดหยอดตาหยอดหูไอ้หยอดจมูกอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้ใช้อยู่ ค่ะ
ค่ะแล้วอาการดีขึ้นไหมคะ
อาการก็ดีดีขึ้นค่ะดี
อืมก็เลยเอ่อเข้าใจว่าเข้าใจว่าคุณกอบคุณนะคะก็คงจะเห็นประสิทธิภาพของยาเก้าเม็ด
ดีขึ้น ค่ะ
จากการที่เพิ่งจะเริ่มปฏิบัติมาได้ไม่นานนะคะแต่ก็มีการติดตามมาเกือบปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้สิ่งที่เรานึกถึงเนาะก็ก็จะเป็น
ค่ะ
บุพการีของเราเนาะแล้วก็คนใกล้ชิดที่เราเป็นห่วงสุขภาพของท่านใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่
ทีนี้ความดันโลหิตสูงเนี่ย การที่ที่ท่านจะปฏิบัติได้คุณพ่อคุณแม่ได้มีโอกาสฟังยาเก้าเม็ดหรือว่าศึกษายาเก้าเม็ดบ้างไหมคะหรือว่าได้ข้อมูลจากที่เราไปบอกกับท่านบ้างไหมคะ
เอ่อ คือจะเอาหนังสือของ ท่านอาจารย์หมอเขียวเนี่ยไปให้คุณ พ่อกับคุณแม่แต่ว่ายังท่านยังไม่ ยังไม่ได้ศึกษา
อืมแต่ว่าแสดงว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
ใช่ใช่ยังยังไม่ได้ศึกษาเลย
แล้วก็ก็โอกาสที่ถ้าท่านไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับเราเนี่ยโอกาสที่ท่านจะได้รับประทานอาหารที่ช่วยทำให้อาการเจ็บป่วยเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงของท่านน่ะเนาะท่านเป็นมานานแล้วด้วยเป็นสิบปีแต่จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยท่านก็ดูแลตัวเองมาได้ดีพอสมควรเลยนะคะตอนนี้เห็นคุณกอบคุณบอกว่าท่านอายุแปดสิบเจ็ดกับแปดสิบหกแล้ว แล้วก็อาการเหล่านี้เพิ่งจะเป็นเมื่อสิบปีสิบปีนะคะแปลว่าเขาเป็นเมื่อตอนประมาณเจ็ดสิบกว่าซึ่งท่านก็ดูแลสุขภาพร่างกายมาได้ดีพอสมควรเลย
ใช่ใช่แต่อยู่อยู่อยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
ในยุคปัจจุบันเนี้ยถ้าเราบริโภคอาหารทั่วๆไปที่เขาปรุงรสจัดเนี่ย คนส่วนใหญ่จะเป็นความดันโลหิตสูงที่อายุราวๆรุ่นเราอ่ะเป็นกันแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
ความดันโลหิตสูงเป็นกันแล้วแต่ว่าแสดงว่าสองท่านเนี้ย
ค่ะใช่
ท่านท่านก็มีไลฟ์สไตล์ที่ ที่ดีพอสมควรทีนี้ถ้าเราเสริมเติมเต็มในเรื่องของศาสตร์แพทย์วิถีธรรมให้ท่านได้นำไปปฏิบัติเพิ่มเติมโดยเฉพาะในเรื่องของ ของอาหารเนี่ยนะคะก็จะช่วยลดลดอาการเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีทีนี้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปด้วยกัน
ค่ะ
จริงๆจะบอกว่าเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนนะคะ นะคะเราเราปฏิบัติที่ตนให้ให้ให้ได้เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปไปเยี่ยมท่านนะคะไปเยี่ยมท่านช่วงระหว่างที่เราไปเยี่ยมท่านเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติตน เหมือนอย่างที่เราปฏิบัติเนี่ยค่ะโอ้คุณขอบคุณลดงดเนื้อสัตว์มาได้ตามลำดับแล้วนะคะคาดว่าอนาคตข้างหน้าก็คงจะอธิศีลไปได้เรื่อยๆนะคะทีนี้ในส่วนของความดันโลหิตสูงเนี่ยนะคะของคุณพ่อคุณแม่ที่ที่ท่านเป็นเนี่ยก็ต้องเราก็ต้องไปหาเหตุเนาะว่าเหตุที่ท่านเป็นตรงเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าอาหารหรือเปล่า หรือว่าสภาพร่างกายที่เสื่อมถอยที่ท่านได้มีโอกาสใช้ชีวิตที่ผ่านมาในช่วงเจ็ดสิบปีก่อนที่ท่านจะมาป่วยเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นเหตุทำให้เจ็บป่วยด้วยความดันโลหิตสูงหรือเปล่า แล้วแล้วที่สำคัญเลยนะต้องถามท่านว่าตอนเนี้ยท่านป่วยแล้วท่านทุกข์ใจไหมท่านต้องกินยาแล้วท่านทุกข์ใจไหมบางทีท่านอาจจะมีความสุขก็ได้นะ
ค่ะ
ท่านอาจจะยังไม่ทุกข์ก็ได้นะคะ
คือคืออย่างนี้พอดีคุณคุณแม่อะคุณแม่ไม่อยากจะทานยาแล้วคือคุณแม่ไม่อยากจะทานยาเรื่องเรื่องความดันแล้วโรคความดันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่
อ๋อ
เออเราก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวมาปรับ
ท่าน
พอดีคุณคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันอยู่กันที่บ้านเนี่ยค่ะแต่เราเราก็ทำให้ดูว่าเนี่ยตอนเนี้ยเรามากิน อาหารที่มันเหมือนแบบเราจะบอกเขาอาหารเจถ้าเกิดว่าบอกอาหารที่ว่า ที่เป็นอาหารเจอะไรเงี้ยค่ะเราบอกว่าเราเรากินเจแล้วก็กินสองมื้อนะอะไรเงี้ยเราก็จะบอกเขา
โอ้ถ้าถ้าอยู่ด้วยกันกับเรานี่ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
ค่ะ อ่าใช่ใช่แต่ทีเนี้ยอย่างคุณพ่อเนี่ย
ง่ายขึ้นเยอะตรงที่ว่า ค่ะ
คุณคุณพ่อจะชอบ
กันค่ะ
กินเค็ม <laughs> กินเค็มเนี่ย จะต้องแบบมีมีเหยาะ น้ำปลาซีอิ๊วเราก็จะบอกว่าพอแล้วกับข้าวที่เราทำเนี่ยคือเราจะปรุงแล้วแต่ว่า ไม่ยอม มันก็จะแก้ยากนิดนึงค่ะ
อืม มันมันเป็นความติดนะมันเป็นความติดมันเป็นแบบ
ใช่ใช่เป็นความผิด
ถ้าเป็นสัญญาเดิมที่ท่านเคยทานมาแล้วอร่อย
ใช่ใช่
แล้วเราพอมาเรียนศาสตร์แพทย์วิถีธรรมเราจะรู้ว่าท่านกำลังเสพกิเลสไม่ใช่สิ่งที่ร่างกายต้องการแต่เราจะบอกท่านยังไงเนี่ยเราต้องปฏิบัติที่เราก่อนนะเป็นตัวอย่างให้ท่านทีนี้พอเราทานแล้วเราสุขภาพดีอาการที่เราป่วยไม่ว่าจะเป็นทางด้านสายตานะกินไปแล้วอาการสายตาเหล่านั้นดีเราค่อยๆบอกบอกอาการที่เราดีขึ้นเนี่ยให้ท่านได้เห็น
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีเชิงประจักษ์ในบางท่านเนี่ยเราจะไม่มีพลังเหนี่ยวนำให้ท่านเนี่ย ได้ได้เพิ่มฐานของท่านนะคะ
อ่า
ถ้าเราปฏิบัติที่เราเนี่ยแล้วเราอยู่ใกล้ท่านเนี่ยโอกาสเหนี่ยวนำตามสันนิษฐานสูตรที่อาจารย์หมอเขียวได้พูดถึงอะเนาะว่ามันมีแรงเหนี่ยวนำซึ่งกันและกันแล้วการที่พี่ขอบคุณมาเข้ามาเข้าหมู่เข้ากลุ่มเนี่ยก็เป็นแรงเหนี่ยวนำที่ทำให้พี่ขอบคุณอธิศีลขึ้นได้เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำสมุนไพรในตัวหรือว่าการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลดละเลิกเนื้อสัตว์แถมยังลดมื้อได้ด้วยอันนี้ต้องต้องอนุโมทนากับที่ ที่คุณกอบคุณได้ทำนะคะทีนี้จะแรงเหนี่ยวนำไปถึงคุณพ่อคุณแม่ได้เราต้องอธิศีลที่ตัวเราไปไประยะหนึ่งไปตามลำดับนะคะสิ่งที่ทำเนี่ยส่งผลทำให้เกิดความกล้าหาญในการที่จะเอาคำถามนี้มาถามทีนี้เรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราทำอาหารถ้าอยู่ในบ้านเดียวกันแล้วเนี่ยเราสามารถทำอาหารให้ท่านได้ทานให้ท่านเลือกนะคะไม่ได้บังคับให้ท่านนะคะเราก็ทำสองแบบนั่นแหละค่ะแต่แบบของเราเนี่ยถ้าเรายิ่งปลูกสมุนไพรได้เองปลูกผักปลูกผักได้เองเนี่ยความหวานมันจะต่างกันมากแล้วก็รสชาติแทบจะไม่ต้องปรุงเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เผลอๆท่านน่ะท่านอาจจะผ่านมาก่อนในเรื่องของการกินอาหารที่มันมีรสรสชาติธรรมชาติสมัยก่อนที่ท่านอายุยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้แต่ว่าบางทีมันมีความอยากที่จะกินอย่างที่คุณกอบคุณเล่าว่าบางทีท่านก็อดไม่ได้ที่จะต้องใส่เครื่องปรุงรสซึ่งถ้าเราเรามีวิธีนะคะก็คือทำอธิศีลที่ตัวเรา
ค่ะ
ทำอาหารให้ท่าน ให้ท่านเลือกแล้วก็เปิดเปิดธรรมะอาจารย์หมอเขียวให้ท่านฟัง
ค่ะ ค่ะ
นะคะนี่ก็เป็นเป็นวิธีการที่จะเหนี่ยวนำกันแล้วก็ให้ท่านได้ได้ได้ให้ได้รับภูมิปัญญาความรู้ที่มันถูกตรงอะค่ะ
อ๋อ
แล้วค่อยๆเปลี่ยนเพราะบางทีลูกบอกคุณพ่อคุณแม่อาจจะยากนะคะก็ก็คุณกอบคุณเข้าหมู่กลุ่มเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวมาฟังความความคิดเห็นจากพี่ๆน้องๆจิตอาสาที่มีประสบการณ์นะคะตัวต้อมเองก็มีประสบการณ์กับคุณแม่เช่นเดียวกันตอนนี้ท่านหายจากความดันโลหิตสูงเบาหวานแล้วท่านก็มาทานเหมือนเราแต่บางมื้อบางวันท่านอาจจะอดไม่ได้เราก็เอื้อท่านบ้างนะคะ
ค่ะ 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 อ่า
เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะมีพี่น้องรอตอบอยู่นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ป้อมก็นะคะพี่ป้อมก็ให้ตัวอย่างมาว่าถ้าเราทำตัวอย่างที่ตน แล้วเราก็จะช่วยคนที่ศรัทธาเราได้นะคะทำให้เกิดแรงเหนี่ยวนำที่จะดึงให้คุณพ่อคุณแม่เดินทางมาสู่ แนวทางที่จะพาให้ท่านเนี่ยลดโรคได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นอกจากพี่ต้อมแล้วยังมีน้องขวัญค่ะน้องขวัญก็รอจะให้ กำลังใจและให้คำแนะนำดีๆอีกค่ะเรียนเชิญน้องขวัญเลยค่ะ
เริญธรรมค่ะ อากอบกูและพี่น้องท่านค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนไปเยี่ยมคุณแม่นี่ ท่านถามบ้างไหมนี่ ลูกกินอยู่ยังไง ท่านถามปะคะ
อ๋อพอดีคุณคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่อยู่ด้วยกันค่ะอยู่อยู่ที่บ้านด้วยกัน
อ่าแล้วตอนอาตอนอ๋ออยู่อยู่กับอาใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่อยู่ที่กันอยู่ด้วยกัน
อ๋อแล้วแล้วท่านสังเกตไหมว่าอากอบกูลเปลี่ยนไป
เราเราได้บอกเขาอะไรเงี้ยค่ะว่าเราเรามากินกินเจนะอะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่
ค่ะแล้วแล้วท่านถามไหมคะท่านถามไหม
เดือนเดือนตุลา
ท่านสนใจไหม
ก็ <laughs> สนใจไหม ยังยังยังไม่สนใจ
ยังใช่ไหม
ยังไม่สนใจ คือปกติเนี่ยคุณคุณแม่เนี่ยถ้าเกิดช่วงช่วงเจเนี่ยก็คือเราจะชวนเขาทานด้วยทานด้วยกันกับคุณแม่
อ๋อท่านยังไม่สนใจ
แต่แต่พอดีช่วงช่วงนั้นอ่ะคุณแม่ก็ไปอยู่กับพี่ชายช่วงกินเจก็เลยช่วงนั้นก็เลยไม่ได้กินด้วยกันค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
คุณคุณแม่นี่ยังยังได้ยังได้อยู่ก็คือยังพอจะปรับได้
อ้าว ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่ยังทานเนื้อสัตว์อยู่ว่างั้นเถอะนะคะ
แต่ แต่แต่ในยังยังทานเนื้อสัตว์อยู่ แต่เรามาเริ่มทานค่ะ
อ่าทีนี้ ค่ะ ทีนี้วิธีจะช่วยท่านเนี่ยมันก็เป็นเจตนาดีของลูกทุกคนน่ะนะแต่ทีนี้ที่ขวัญถามเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราจะโยนหินถามทางว่า อ่าท่านมาทางเราบ้างไหมอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าท่านไม่มาทางเราเนี่ย เรามีทางเดียวเท่านั้น คือว่าเราเราทำของเราไปยิ้มแย้มแจ่มใสไปเบิกบานร่าเริงไปไม่ต้องไปบีบคอท่านนะคะพอท่านเห็นลูกอุ๊ยทำไมลูกไม่กินเนื้อสัตว์แล้วลูกอารมณ์ดีจังอุ้ยลูกสุขภาพดีมันจะซึมซับนะทุกวัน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 
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าลูกลดเนื้อสัตว์แล้วจะไปบังคับเขาเออบอกเอานี้หน่อยนะเอานี้หน่อยนะเอานี้หน่อยนะเหมือนจะไปเชิงบีบคอเขาเขาจะเริ่มสังเกตนะว่าเอ๊ะพอทำไมมาปฏิบัติธรรมลดเนื้อสัตว์แล้วทำไมเป็นอย่างนี้เนาะไปบังคับเขาอย่างนี้เขาจะสัมผัสได้
อ่าใช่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 
เคยไหมที่ไปบังคับกินนี้หน่อยนะกินนี้หน่อยนะ
เพราะว่าที่ ที่ที่บ้านที่บ้านจะโดนแบบโจมตี
แสดงว่าไป
พอเลิกกินเนื้อสัตว์ที่บ้านที่บ้านโดนที่บ้านจะโดนโจมโจมตีก็คือว่า คนรอบข้างทั้งหมดเลยนะมองว่า เป็นอะไรเราเป็นอะไรเราเราเลยเออเรา เราไม่อยากทานเนื้อสัตว์แล้วอะไรเงี้ยมันมันผิดศีลอะไรเงี้ยเขาจะแบบมอง มองเราในด้านที่แบบว่า ผิดปกติ
อ่าแสดงว่าเขาเอาแล้วนะอ่า
อะไร
เขาเอาแล้วนะเพียงแต่เขาไม่ได้เอาด้านวัตถุ เนี่ยบางทีเราอย่าพึ่งอย่าพึ่งวัตถุกับเขาก่อนนะ พออาเปลี่ยนเนี่ยคนรอบข้างจะสังเกตว่าอุ๊ยเขาเปลี่ยนเขาไม่กินเนื้อสัตว์เกิดอะไรขึ้นเขาจะเริ่มเอาเข้าไปในจิตวิญญาณเขาแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้อาก็ทำมั่นคงที่อานี่แหละทำทุกวันทุกวันสุขภาพดีทุกวันทำน้ำสมุนไพรทำอะไรทำอาหารไม่มีเนื้อสัตว์ทุกวันทุกวันทุกวัน เขาจะเริ่มสัมผัสเหมือนท่องสุคูณอะ ท่องแต่ปหนึ่งยันมหาลัยปหนึ่งถึงปหกเราเริ่มจำได้แล้วแต่พอมหาลัยไม่ต้องท่องแล้วเขาอยู่กับอาทุกวันเขาจะเริ่มท่องทุกวันแล้วว่าอ๋ออากินผักเมนูนี้อาสบายแบบนี้อาทำแบบนี้อาเป็นอย่างนี้เขาจะเริ่มเห็นอาทุกวันพอเริ่มเห็นทุกวันเนี่ย เขา เขา เขาก็จะเริ่มจำว่าอ๋อทำแบบนี้ทำแบบนี้นะแรกๆเขาจะยังไม่เอาหรอกเพราะว่าเขาหวงกิเลสเขาอยู่เนาะเขาก็อยากกินของอร่อยเขาอยู่เขามาเอายากเรานึกถึงเราอ่ะกว่าจะมาหาอาจารย์นี่ยากยากนะเพิ่งมาได้ไม่กี่วันดังนั้นอย่าเพิ่งไปแบกชีวิตคนอื่นนะคะอาทำที่อานี่แหละถ้าอามั่นคงนะทำอาหารกินของเราไป
ค่ะ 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 ค่ะ
บางทีก็ กินกับเขาบ้างเช่นเขาทำเมนูที่มีผักเราก็เขี่ยอยู่กับเขาอะเขี่ยผักมากินอะไรอย่างเงี้ยลดละไปกับเขาบางทีเนี่ยก็สวนเสเฮฮาไปกับเขาเขาจะได้สัมผัสพลังงานความสบายใจ
ค่ะ ค่ะ
ว่าโอ้โหนักปฏิบัติธรรมนะลดเนื้อสัตว์แล้วเบิกบานแจ่มใสมันน่าอยากได้ไหมแบบนี้
ค่ะ <chuckles>
แต่แต่ถ้าลดเนื้อสัตว์แล้ว <laughs> ถ้าลดเนื้อสัตว์แล้วไปบีบคอเขาไปบังคับเขาว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะเขาไม่เอา เขาไม่เอา
ไม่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 เอาใช่ใช่เราจะค่อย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 ๆเป็นค่อยๆไปไม่ได้ไม่ได้บังคับไม่ไม่
ใช่นะคะ
ไม่ได้บังคับ
ดังนั้นเนี่ยความดันโลหิตเนี่ยมันแก้ไม่ยากหรอกแต่มันแก้ยากคือใจ ใจของเราแล้วก็ใจของพ่อแม่นี่ยากยากนะคะแก้ยากที่สุดในโลกคือแก้ใจที่มันดันสูงขึ้นไปเนี่ยนะดังนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาทำที่อาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาจะรับทางจิตวิญญาณของเขาแม้เขาจะไม่เอาวัตถุเลยแสดงว่าเขารับเข้าไปแล้วแล้วพอ อาทำบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยเขาจะซึมซับเองรับความสบายใจรับความเบิกบานแจ่มใสรับวิธีที่ลูกทำเขาเก็บไปไว้หมดแล้วในจิตวิญญาณเขาจะเอาชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติอื่นๆสืบไป
ค่ะ
นั่นแหละค่ะอาต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้ท่านนั่นคือลูกที่ดีนะคะแล้วพอเห็นความสบายใจเนี่ยก็จะเหนี่ยวนำให้พ่อกับแม่สบายใจด้วยพอพ่อกับแม่สบายใจด้วยเนี่ยหัวใจมันก็ไม่ได้ทำงานหนักนะบวกกับปรับเนี่ยทำครอบครัวให้อบอุ่นเนี่ยความดันก็จะลงได้นะคะเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้กำลังใจนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
เอ๊ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องขวัญค่ะ น้องขวัญก็มาให้แนวทางนะคะ ให้คุณอาเคร่งครัดที่ตน แล้วก็ผ่อนปลนที่ผู้อื่นนะคะ
ค่ะ
การที่เรามีเมตตาที่จะ
ค่ะ
ให้ความการดูแลอุปการีให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลต่างๆเนี่ยก็เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะคะ แต่เราจะได้บุญเต็มๆเนี่ยถ้า
ค่ะทีนี้ ค่ะ
เรารู้จักที่จะให้แล้วปล่อยวางให้เป็นนะคะ การทำ
ค่ะ
ดีเราทำเต็มที่ค่ะ จนมันไม่มีอะไรคาใจแล้ว ส่วนผลที่จะออกมามันจะเป็นอย่างไรเนี่ย บางครั้งมันก็อยู่กับวิบากกรรมนะคะ วิบากกรรมทั้งของทั้งบุพการีแล้วก็ของเราด้วย
ค่ะ
มันก็เป็นวิบากกรรมร่วม
ค่ะ
ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร
ค่ะ
เราทำเต็มที่แล้ว ไม่มีอะไรน่าเสียดายหรือน่าเสียใจอีกแล้วค่ะ คุณอาพอจะได้แนวทางไปดูแลกลับไปดูแลคุณ
ทีนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะ
เจริญธรรม
พ่อคุณแม่ไหมคะ
ได้ได้แนวทางแล้วค่ะ
ก็เรียนเชิญป้ามนค่ะ
คารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อ นิรมนทองชะอุ่มค่ะ เป็นจิตอาสาสวนสองภาคใต้ค่ะ แล้วก็เป็นนักศึกษา วิชารามค่ะ น้องขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเจริญธรรมกันน้อง อ่าพ่อพ่อแม่เนี่ยกินกับข้าวประเภทไหนคะที่เป็นเนื้อสัตว์เป็นแกงเป็นผัดเป็นอะไร
ค่ะ เอ่อก็จะมี ประเภทอาหารก็จะมี เอ่อแกงจืด แล้วก็จะมีแกง แกงเผ็ดบ้างแกงจืดแล้วก็จะมีปลาช่อนทอดอะไรเงี้ยค่ะ ไข่เจียวค่ะ
ถ้าเป็นแกงอะค่ะ
ประประมาณเนี้ย ค่ะ
ขอบคุณป้ามนจะแนะนำว่า เราไม่ต้องใส่เกลือเยอะเพราะว่ายังไงท่านก็ใช้น้ำปลา ทีนี้เราก็มาลดเค็มใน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 แกงอะค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วมันจะได้พอดีกับที่พ่อใส่น้ำปลา
ค่ะ
คือลดการผลิตของเราอะค่ะ ตอนนี้
ค่ะค่ะ
เนื้อสัตว์เราก็แทนที่เราจะใส่ เยอะเราก็ลดลง
อ๋อค่ะ
แล้วก็ใช้ผักมากขึ้นนะคะแต่ถ้าปลาช่อนนี้ป้ามนหมดปัญญาเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงก็ก็แนะนำให้ใส่เกลือใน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 เครื่องที่จะไปทอดก็ให้น้อยอีกอะค่ะ เพราะว่ามัน
ค่ะ
ความดันนี้มันถ้ากินเค็มสมัยก่อนป้ามนเป็นความดัน เมื่อสองปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองอะค่ะป้ามนไปเจออาจารย์หมอที่ที่ตรังอะค่ะ ป้ามนหยุดยาเลยแล้วก็กินจืดแต่โดยปกติป้ามนจะเป็นคนกินจืด แล้วป้ามนก็ ไม่กินยามาแล้วก็ไปหาหมอ โรงพยาบาลนะคะ อยู่สี่เดือนหมอให้ยามาทุกทุกเดือนแต่ว่าป้ามนก็ไม่เคยกินพอไปเดือนธันวากรกฎาป้ามนเจอหมอเขียว พอเดือนธันวาป้ามนไปไปทุกเดือนนะคะกรกฎาสิงหากันยาตุลาธันวา พอไปแล้วหมอเขาวัด วัดความดันนะคะ แล้วหมอก็บอกว่าป้าป้าหยุดยาได้แล้ว ป้ามนก็เลยเอายาทั้งหมดที่หมอให้อะค่ะไปคืนให้หมอทั้งหมด ถ้าถ้าความดันถ้ายังกินเค็มอยู่ มันมันมันไม่ได้อะค่ะแต่ถ้าคุณแม่ไม่น่าจะยากใช่ไหมคะ ทดทดลองทำค่ะคุณขอบคุณ
คุณคุณแม่อยากจะหยุดยาคุณแม่อยากจะหยุดยาเราก็เลยอยากจะมาศึกษาวิธีอะไร
แต่ถ้าคุณแม่หยุดยาบอกคุณแม่เลยว่าว่าคุณแม่ลดเค็ม คือกินอาหารจืดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าหยุดยาแล้วหมอก็จะบอกว่าจะเป็นอัมพฤกษ์อะไรประมาณนี้ค่ะ คือถ้าถ้าถ้าหยุดยาแล้วใจต้องสบายด้วย แต่ถ้าใจยังกังวลอยู่
อ๋อค่ะ
ถ้าใจยังกังวลอยู่มันก็จะยากสักหน่อยอะค่ะขอบคุณ เพราะว่าถ้าแม่อยากจะหยุดยาแล้วก็ให้แม่สบายใจด้วย
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าต้อง ต้องเตรียมยาไว้นะเพราะว่าคนที่เป็นความดันเหมือนที่ตอนป้ามนเป็นอ่ะ มันจะรู้สึกมึนก่อน แล้วก็บอกให้แม่ กินยาให้เร็วๆหรือไม่ก็ไว้ใต้ดินใต้ลิ้นเลยอะค่ะ
ยา ค่ะ
ค่ะป้ามนมีมีความรู้เรื่องเรื่องความดันประมาณนี้ค่ะขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะว่าคุณค่ะป้ามน
ค่ะ
คือในการที่ จะหยุดยาหญิงก็ยินดีด้วยกับคุณแม่ที่ท่านมี ความปรารถนาที่ดีนะคะในการที่จะหยุดยาเพราะว่าก็คงจะเห็นโทษ ในการที่จะใช้มันไปในระยะเวลานานแต่วิธีการที่จะหยุดยาเนี่ยหญิงขอแนะนำนิดนึง ว่า ควรจะปรับสมดุลให้ดีก่อนนะคะ
ค่ะ
เวลาเราปรับสมดุลทางกายควบคู่ไปกับการใช้ยาแผนปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
เมื่อเราทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยค่ะ ถ้าเราปรับสมดุลได้ดี เดี๋ยวร่างกายอะค่ะมันจะแสดงอาการออกมาที่จะทำให้เราเหมือนกับ ไม่อยากยาจะรับยาคือรับยาเข้าไปแล้วจะไม่สบาย แบบปกติเนี่ยอย่างที่ความดันเราสูงอยู่เนี่ยถ้ากินยาโดยที่เราไม่ปรับความไม่ปรับไม่ปรับพฤติกรรม
ค่ะ
ความดันเราก็อาจจะลงจากยาได้เป็นไปได้ แล้วทีนี้เรามาเริ่มปรับพฤติกรรมอะค่ะ
ค่ะ
ความดันเราก็จะลงมาอีกเพราะเราทำพฤติกรรมที่ดีอยู่ไงคะแล้วเราก็ไปกินยากดมันลงไปอีกก็จะเห็นรู้สึกว่ามันจะต้านกันแล้ว
ค่ะ
คุณแม่ก็จะมีอาการเหมือนกับไม่ค่อยสบายตอนนั้นถ้าอยากให้สบายใจก็สามารถไปพบแพทย์แล้วก็ลองให้แพทย์เขาเช็คดูว่าเราจะปรับความดันปรับลดยาได้ไหมเพราะความดันเราลงมามากแล้ว
ค่ะ
หรือ
ค่ะ
ถ้ามีความกล้านะคะอย่างถ้าเป็นหญิงอย่างเงี้ย หญิงรู้เลยว่าเออถ้าเราปรับสมดุลมาดีเราใช้ยาอันนี้อยู่เฮ้ยมันเริ่มจะไม่ดีแล้วความดันเราลงมาต่ำแล้วหญิงก็จะปรับลดยาถ้าหญิงกินสองเม็ดหญิงก็เหลือเม็ดเดียว ถ้าหญิงกินเม็ดนึงอยู่ หญิงก็อาจจะเหลือครึ่งเม็ดแล้วก็ค่อยๆลดไปจนในที่สุด เราลดหยุดยาไปเองแล้วเราก็ปลอดภัยด้วยเพราะเราปรับสมดุลควบคู่กันไปด้วย พอเข้าใจในแนวทางนี้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ